วันนี้จะมาให้คำแนะนำนะคะ เกี่ยวกับความแตกต่างของตัวไหม 2 ชนิดที่คลินิกเราใช้กันนะคะ นั่นก็คือตัวไหมกุหลาบแล้วก็ตัวไหมทอร์นาโดนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ทางคลินิกเราเนี่ยใช้ลักษณะของเข็มปลายทู่ทุกชนิดเลยนะคะดังนั้นไหมกุหลาบแล้วก็ตัวทอร์นาโดเนี่ยจะเป็นเข็มปลายทู่เหมือนกันทำให้ปัญหาเรื่องของการฟกช้ำการพักฟื้นอะไรอย่างเงี้ยดีขึ้นกว่าแต่ก่อนที่เป็นปลายแหลมนะคะ แต่ว่าความต่างก็คือลักษณะเงี่ยงรอบตัวไหมเนี่ยในของตัวไหมกุหลาบเนี่ยเงี่ยงจะคล้ายๆตัวหนามที่อยู่ล้อมรอบตัวก้านกุหลาบเลยนะคะดังนั้นการยกกระชับเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีเทียบเท่ากับตัวทอร์นาโดที่ตัวเงี่ยงเนี่ยอยู่โดยรอบตัวเส้นเลยทำให้ยกได้นานกว่ามากกว่า แล้วก็แข็งแรงกว่านะคะ แต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าถามว่าตัวไหมเนี่ยจะอยู่กับรูปหน้าของคนไข้ได้นานแค่ไหนนะคะ ตอบได้เลยว่าตัวไหมก็จะอยู่ได้ประมาณ 1-2 ปีนะคะ แล้วก็จะสลายไปเองตามธรรมชาติ แต่ว่าลักษณะของการยกกระชับจะยกได้นานมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับคนไข้แต่ละคนด้วยค่ะ